สวัสดีครับวันนี้นะครับมี
อ่า
ฟายวินนะครับ ดีไหม
ไป ช่องปนา
ต้องฝันหน้านะครับ
เราจะมาปรับไฟวินนะครับปกติคือถ้าเราปรับกับมีด
อ่า
นี่ในกรณีปรับกับมีดนะครับเราจะเห็นรอยถ้าเป็นรอยไม้ตรงนี้ที่ว่าเป็นรอยไม้มันจะแข้งว่างนะครับถ้ามีดปกติคือเรากึ่งไปก็จริงไง
อืม
แต่ว่าตีแข้งมันจะจุ้งว่าอยู่เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าทำไมมันจุ้งว่า
อืม อืม
ซึ่งทำไมเราต้องเคลียร์กับยิน
อืม
มา เดี๋ยวไอ้เห็นเลย เป็นรอยมานี่มะ เดี๋ยวตังอันนี้มะ
อันนี้รอยเดี๋ยวว่ามันมันปูนขึ้นมาอีกนึง
มันมันมันหนุนขึ้นมานิดนึง
ปูนขึ้นมาเยอะ
เห็นไหม
อืมชัดเลยนะ
เห็นนะ ถ้าเราเล่กับตาตาเรามันจะเล่เกือบไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าเหมือนกับ มีดไม่ดีจริงๆคือจะรู้สึกเลยพอตอนเราเย็บคลัดมันจะจึ๊ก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 มันจะตอด
อืม
เนี่ยเหตุผล ที่รอยไม้มันจะแข้งว่าแข้งว่าปั๊บมีดกึ่งมันจะกินไม่ก้าว
อืม
กินไม่ก้าวปั๊บมันนูนว่าอยู่นิดนึง
ใช่แต่ถ้าเป็นมิดเรื่องชีวิตก็ยังยังยังได้อยู่นะครับ
อย่างได้อยู่ อย่างได้อยู่แต่ว่ามันก็มีนิดๆถ้าดีก็คือซ้ำสองรอบ
อืม สามสองรอบคือเอาไปยินตัวนี้ไปเกียร์นะ
ครับแต่ถ้าถ้ายินเนียนคือ เรียบร้อยแน่ครับ
เรียบร้อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนเจ็ดนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหน
มา มันจะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้สวยงามเลยนะครับ
ที่มันไม่ค่อยคมนะ ก็คือนี่สมบูรณ์แบบ ไม่มีถึงในสูงไม่มีถึงในต่ำ
อืม สวยงามเลยนะครับ
โอเคครับประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ความจริงก็คือถ้าเราใส่ยีนในหม้อพวกยีนเป็ดตัวนี้มันจะกินเร็วนะครับแต่ว่านี่ผมคำนวณผิดไปนิดนึงมันใช้ไม่ได้ แต่จ่ายยีนนี่คือแป๊บเดียว
ช่วยกันไปเลยครับ
ช่วยกันไปเลยโอเคครับ
โอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ